ไปซื้อสเตียรอยด์เนี่ยสเตียรอยด์ยี่ห้ออะไรคะถ้าเราเป็นผื่นแล้วเราอยากได้สเตียรอยด์มาทา คนไข้ถามว่าไปซื้อสเตียรอยด์เนี่ยสเตียรอยด์ยี่ห้ออะไรคะคือสเตียรอยด์เนี่ยมันจะมีหลายชนิดแล้วก็มีหลายยี่ห้อ การที่เราแบ่งชนิดเนี่ยเราจะแบ่งตาม generic name ก็คือชื่อสามัญของยา ส่วนยี่ห้อเนี่ยมันคือ trade name ก็คือชื่อทางการค้า โดย 1 generic name ก็จะมีชื่อทางการค้าจากหลายบริษัทหลากหลายยี่ห้อได้ ถ้าให้อธิบายเข้าใจง่ายๆเรื่องของ generic name กับ trade name นั่นก็คือยกตัวอย่างเช่น เรามีแฟบเป็นยี่ห้อของผงซักฟอก ผงซักฟอกก็คือ generic name แต่แฟบคือ trade name แล้วตัว generic name ของผงซักฟอกก็จะมี trade name ไม่ว่าจะเป็นแฟบหรือว่าจะเป็นเปาวินวอชหรือว่าจะเป็นยี่ห้ออื่นๆ ซึ่งโดยปกติในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยเวลาที่เราไปซื้อยาสเตียรอยด์ที่ร้านขายยาเวลาที่เราเป็นผื่นเราจะไม่ได้ระบุยี่ห้อ แต่เราจะดูว่าผื่นตรงนั้นเนี่ยเป็นที่บริเวณไหนเหมาะสมที่จะใช้ความรุนแรงของสเตียรอยด์เนี่ยชนิดใด เพราะว่าสเตียรอยด์เนี่ยก็จะมีความรุนแรงแบ่งง่ายๆก็คือจะเป็น high intermediate แล้วก็ low ก็คือถ้า high เนี่ยมันก็จะมีความเข้มข้นแรงมากก็จะใช้สำหรับบริเวณผิวหนังที่มีความหนา เช่นอาจจะเป็นฝ่ามือฝ่าเท้าอาจจะเป็นลักษณะเป็นขี้ผึ้งเพื่อจะให้มันมีความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ยาดูดซึมได้ดีขึ้น แต่ว่าถ้าเราเป็นผื่นอักเสบตรงบริเวณเปลือกตาใบหน้า ก็อาจจะต้องใช้เป็นตัว low potency เพื่อที่ว่ามันจะได้อ่อนโยนต่อสภาพผิวบริเวณนั้น ดังนั้นถ้าเราเป็นผื่นสิ่งแรกที่เราจะถามหาไม่ใช่ยี่ห้อของสเตียรอยด์ซึ่งมันจะยี่ห้ออะไรก็ตามไม่ต้องไปยึดติดเราจะดูที่ชื่อสามัญทางยาหรือ generic name เท่านั้น เราจะให้คนไข้ใช้ตามข้อบ่งชี้และส่วนใหญ่ก็จะใช้ประมาณแค่ 5-7 วันจนกว่าที่อาการผื่นอักเสบเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็หยุดใช้ค่ะ ยกตัวอย่างอย่างที่หมอทำคอนเทนต์ให้ดูคราวก่อนนะคะที่เกี่ยวกับว่าเราเป็นผื่นแล้วเราอยากจะไปเบิกยาฟรีในสิทธิ์บัตรทองเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนี่นะคะเราก็คือเข้าไปที่ร้านขายยาแล้วก็ให้คุณเภสัชกรดูได้เลยว่าเราเป็นผื่นที่บริเวณไหนคนที่จะเลือกยาให้เรานะคะก็จะเป็นคุณเภสัชกรเขาก็จะเลือกให้ตาม generic name นะคะว่าตัวยาตัวนี้มีความเข้มข้นเหมาะสมที่จะทาในบริเวณที่เราเป็นผื่นไม่ว่าจะเป็นที่หน้าหรือที่ผื่นที่เท้าที่มือที่แขนเขาก็จะเป็นคนเลือกให้ตามความเข้มข้นที่เหมาะสมนะคะเราไม่จำเป็นต้องไประบุยี่ห้อนะคะ